ชุดปฏิบัติการบินทหารบกหน่วยเฉพาะกิจสิงหนาทกองกำลังนเรศวร จัดอากาศยานแบบฮทสองหนึ่งสองจำนวนหนึ่งลำ พร้อมทีมแพทย์ฉุกเฉิน Sky doctor จากโรงพยาบาลศรีสังวาลย์จังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อทำการช่วยเหลือเคลื่อนย้ายผู้ป่วยฉุกเฉินจำนวนหนึ่งราย เป็นหญิงอายุ ยี่สิบแปด ปี มีอาการปวดเกร็งช่องท้องใต้ซี่โครงข้างขวาแข็งเป็นก้อน และมีไข้ร่วมด้วยจำเป็นต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วนค่ะ จึงจำเป็นต้องทำการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยทางอากาศยานโดยได้รับตัวผู้ป่วยจากสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวบ้านจอซีเดอร์ตำบลแม่คงอำเภอแม่เสรียง ไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบหก กองกำลังนเรศวร ตำบลบ้านกาด อำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งหน่วยได้จัดกำลังพลในสิบพยาบาล พร้อมกับชุดบรรเทาสาธารณภัย อำนวยความสะดวกและให้ความช่วยเหลือในการส่งต่อผู้ป่วยทางอากาศยาน ร่วมกับทีมแพทย์ของโรงพยาบาลแม่เสรียง ในการรับตัวผู้ป่วยเข้ารับการรักษาต่อที่โรงพยาบาลแม่เสรียง อำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ทั้งนี้ผู้ป่วยได้ถูกส่งต่อจนถึงมือแพทย์อย่างปลอดภัยค่ะ